เฮาก็เลยบ่สอน แต่มันเป็นจารีตขนบของสังคมเฮา เรื่องกรวดน้ำนี่ก็ได้ก็บ่ว่ากันนั่นแหละ แต่จะมาถาม หรือว่าอันนั้นเขาจริงๆจังๆก็บ่มีความหมายหยังอะไร กรวดน้ำก็ได้ มันเป็นลัทธิของพราหมณ์เขา ในครั้งพุทธกาลเนี่ย มันสิยาวอีกได้นี่ ยาวก็นิดนึงเนาะ <laughs> ในครั้งพุทธกาลเนี่ย มีการกรวดน้ำอยู่ พุทธกาลในครั้งที่พระพุทธเจ้าของเฮาไปพักอยู่สวนไผ่ของพระเจ้า พระเจ้าหยังอะ พระเจ้าพิมพิสารบ่ อ๋อ เขาคิชฌกูฏเนี่ย ข้างๆเขาคิชฌกูฏเนี่ย อ๋อ พระเจ้าพิมพิสาร อันนี้มุ่นพระเจ้าพิมพิสารกับพระพุทธเจ้าของเฮาเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่คราวบ่ทันได้ออกผนวชมาเนี่ย อายุใกล้เคียงกันนะเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นครองราชย์อยู่เมืองราชคฤห์ พุทธเจ้าของเฮาก็จะได้ครองราชย์ที่เมืองกบิลพัสดุ์ แต่ว่าพระราชาในแต่สองตระกูลนี้คุ้นเคยกัน ก็รู้จักกันนะ ครั้งหนึ่งบัดนี้ พุทธเจ้าของเฮาหลังจากอุปสมบท หลังจากบวชเป็นภิกษุแล้ว ก็จาริกไปเข้ามาราชคฤห์นี่แหละ เข้ามาราชคฤห์แล้วก็ถามพระเจ้าพิมพิสารได้ข่าวก็เลยถามไทยว่ามีสมณะเข้ามาในเขตเฮานี่ อยู่อุทยานนี่ ป่าไผ่นี่ ก็เลยเข้าไปสนทนาจั่งซี้นะ โอ้ บ่แม่นป่าไผ่แหม ช่วงนั้นบ่ทันได้มีป่าไผ่ดอก บ่ทันได้เข้ามา ก็ไปสัญจรไปซื่อนี่ละ จาริกไปซื่อ ก็เลยไปคือคุยกันนะ เข้าใจกัน พระเจ้าพิมพิสารก็บอกว่า อย่าไปบวชนะ ว่าซั่น มาครองราชย์นำกัน เดี๋ยวผมจะมอบพื้นที่ให้ครองราชย์ส่วนหนึ่ง พระพุทธเจ้าเขาก็บ่เอา ก็บ่เอา บ่เอาก็เลยผูกบอกไว้ว่า พระเจ้าพิมพิสารบอกว่า อธิษฐานว่า ขอให้พระอรหันต์เข้ามาในเขตแว่นแคว้นของพระองค์ อันที่สองก็ขอให้ได้ฟังธรรม อันสามขอให้บรรลุธรรมอย่างซี้นะ ทำนองนี้แหละ ฉะนั้นเมื่อพระองค์ เมื่อท่านบ่เอา บ่รับแว่นแคว้นที่ผมจะมอบให้นี่ก็ตามใจ แต่ว่าถ้าท่านได้บรรลุธรรมอันใดล่ะ มาบอกผมแน่นะ มาสอนผมนำ ว่าซั่น พระพุทธเจ้าของเฮา สิทธัตถกุมารน่ะ ที่เป็นนักบวช เป็นภิกษุนั่นก็เลยรับปากว่าจะมา งานพระองค์เจ้าเฮาก็จาริกไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ก็ไปบำเพ็ญเพียรอยู่หั่น ก็เมืองราชคฤห์นั่นแหละใกล้ๆกันนะเห็นบ่ ราชคฤห์ใกล้ๆกันนั่นแหละ ศรีมหาโพธิ์ กับตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ใกล้ๆกันราชคฤห์ก็อยู่บ่ไกลกัน <coughs> หลังจากพระพุทธเจ้านี่ ตรัสรู้แล้วก็เลยคิดว่าเราจะต้องไปหาพระเจ้าพิมพิสารพอรับปากไปแล้วก็เลยออกมาประกาศพระศาสนาไปพักอยู่เวฬุวัน พระเจ้าพิมพิสารก็เลยได้ยินข่าวก็ออกไป ต้อนรับแล้วก็นิมนต์ท่านอยู่ ใน อุทยานไผ่นี่อยู่ไป อยู่ไปอยู่มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้บรรลุธรรม จำนวนมากได้12เกิน12เข้าหุด12ส่วนเนี่ยได้ถึง11ส่วนได้บรรลุธรรม โสดาสกิทาคา โสดาเบื้องต้นคือโสดาบันนะ ที่นี่พระเจ้าพิมพิสารก็เลย ถวายที่ดินเวฬุวันตรงนี้ให้เป็นวัด ก็เลยบอกว่า เอาน้ำเต้าทอง มีน้ำอยู่หั่น แล้วก็ลิ้นลงไปว่าพื้นที่ตรงนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอมอบให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พักพิงเป็นที่ พักพาอาศัยของภิกษุทั้งหลาย ที่มาในที่ทั้งสี่จะได้อาศัยสถานที่ตรงนี้บำเพ็ญเพียรทางใจ ต่างๆนานาเนี่ยท่านก็บอกอย่างนั้น ทักขิโนทก ลิ้นลงไป พราหมณ์ก็เฮ็ดกันอย่างนั้น บัดนี้พระเจ้าพิมพิสารจึงได้บรรลุพระโสดาบันแล้วแต่ก็พราหมณ์ยังคาอยู่ ความเชื่อของพราหมณ์ที่ตรวจน้ำ ก็พราหมณ์ก็เลยเอาน้ำเต้าโยดลงว่าสถานที่ตรงนี้เขามอบให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกของพระองค์ทั้งหลายตลอดถึงพระภิกษุที่สัญจรไปมาในที่ทั้งสี่มาพึ่งพาอาศัยสถานที่ตรงนี้บำเพ็ญเพียร ตลอดไปชั่วกาลนานนี่อย่างสินะ สถานที่ตรงนั้นเลยเป็นเวฬุวัน เป็นวัดเวฬุวันสืบทอดจนมาจนถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่เป็นเอกเทศหนึ่ง ของ ชุมชนนั้น บ่แม่นวัดบ่แม่น บ้านแล้วก็บ่แม่น ที่ไร่ที่นาแต่มันเป็นสวนเป็นอุทยานเป็นเอกเทศหนึ่งจากบ้านนี่ ก็คือวัดนั่นแหละเป็นวัดเวฬุวัน สืบทอดจนมาทุกมื้อนี้ก็ยังอยู่ เวฬุวันนั่น ตรวจน้ำ ข้ามวัดตรวจน้ำตรงนี้แหละ มันก็สืบทอดมา เขาก็อ้างว่า ก็นับถือพราหมณ์มา มันถิ่มบ่ได้ ในขณะนั้นต่อมาเพิ่นก็จะถิ่มไปเลยพระเจ้าพิมพิสารก็ดี พวกเขาก็มาเก็บขยะของพระเจ้าพิมพิสารมาใส่กันอยู่เย็นนี้ก็ได้ ตรวจน้ำนี่ พวกพราหมณ์พวก พิษพวกพราหมณ์นี่สอนกันดีอย่างเด้พิธีกรเฮาก็สอนได้ เตรียมน้ำตรวจน้ำได้เพิ่นว่าบอกกันเลยได้พิธีกรเฮานี่แหละ <laughs> ก็มันเป็นพราหมณ์นี่ก็ได้ <laughs> เห็นบ่เรื่องเดียวมันเส้นที่สินุ่งส่งนุ่งหยังธรรมดาของเดียวก็ใส่โจงกระเบนมาได้มาเป็นพราหมณ์ชั่วคราว ก็เนี่ยมันก็มาจากพราหมณ์หมดนี่แหละบ่ได้ว่ากันดอกว่ามันเป็นอย่างซี่ ก็สอนกันไปแต่ว่า ถ้าเอาจริงๆจังๆแล้วก็ตรวจน้ำก็บ่มีความจำเป็นในหลักคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้ตายเป็นอาการของใจ ใจเฮานี่ต้องอาศัยความสงบจังหน่อยได้ มันจึงสิเป็น พลัง เช่นเฮาทำบุญมื้อนี้ อย่างสิทำบุญมื้อนี้ สิไปให้มันจิตสงบแล้วก็อุทิศส่วนกุศล บางทีมันก็วุ่นวาย จากเสียงพระแน่เสียงโยมนำกันแน่แล้วก็สิ่งแวดล้อมแน่ จิตบ่สงบเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัย สถานที่ที่สงบอาจจะเป็นห้องพระหรืออาจจะไปมุมใดมุมหนึ่งของบ้านหรืออาจจะบ่ได้ก็ตามแหละที่มันสงบเนี่ยเป็นมุมสงบ ข้าพเจ้าก็ระลึกถึงบุญเจ้าของที่เฮ็ดไว้ทั้งหลายทั้งปวง สมมติว่าเฮาเฮ็ดบุญมื้อเช้านี่อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่เฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่จังซี่นะ ในมื้อนั้นเฮาอาจจะบ่ทันอธิษฐานบ่ทันได้นั่นก็ตรวจน้ำก็ตรวจกันไปตามพราหมณ์มันบอกนั่นแหละก็เฮ็ดไปถ้าพราหมณ์บ่บอก ก็บ่ได้เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนะ แต่จริงๆแล้วมันวุ่นวายที่ว่านี่ถ้าเฮาอาศัยความสงบในบ้านเฮาอาจจะมีห้องพระหรือมุมใดมุมหนึ่งของบ้านมันมีมุมสงบของมันอยู่นะห่มไม้ก็ได้หยังก็แล้วแต่ ที่บ่มีคนพลุกพล่าน ระลึกถึงความดีเจ้าของที่เฮ็ดไว้ทั้งหลายทั้งปวง ว่าบุญกุศลนั้นเกิดจากการกระทำครั้งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมใจ ประมวลน้อมใจประมวลบุญทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งปวงมาที่ใจ ระลึกให้เห็นแล้วก็ มายืนอยู่ตรงที่ใจ เสร็จแล้วก็ส่งไปให้แก่ ญาติของเราอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ใส่ซื่อนำเลยเขามีซื่อได้ ตกนรกเป็นเปรต เป็นเปรต ปรทัตตูชีวิเปรตเขาก็มีสื่อของเขาได้ อย่างญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไม่มีสื่อเลย มีสื่อปะสื่อไปสื่อมันมีสามมีสี่คนก็มีสี่สื่อ ทุสาทาโสยังก็ <laughs> จำบ่ได้ นี่แหละมีสื่อ ขนาดพระพุทธเจ้าเขาตาย พระพุทธเจ้าตั้งแต่พระเจ้าพี่ทีปังกรผ่านมา92 กัป ก็ยังเป็นเพศอยู่บ่มีไผทำบุญสุนทานให้ มายุคของพระเจ้าพิมพิสารนี่ผ่านไปแล้ว92 กัป กัปในที่นี้คือกัปหยังวะ เขาก็บ่ได้บอกว่ากัปหยังกัปแผ่นดินหรือกัปจำนวนของปีของชาติหรือหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าถ้าเป็นกัปของแผ่นดินนี่ก็92แผ่นดิน มันยาวนานขนาดไหนตั้งแต่พระเจ้าพระพุทธเจ้า กุกพระพุทธเจ้าอิหยังอะ ปทุมมุตตระอิหยังประมาณนั้นนะจำบ่ได้ พุ่นมาจนฮอดพระเจ้า พระพุทธเจ้าโคนาคมโนกัสสโปโคตโมนี่ฮอดโคตโมนี่ผ่านมาเนี่ยเท่าใด92 กัปเพิ่นว่า ยังตกนรกนี่ซั่น บ่ได้รับส่วนกุศล พี่น้องแฮก็สิทำคือกันนะบุญแต่ว่าทำบ่ถูกต้องก็บ่ได้ได้ อาตมาก็เลยเว้าให้ฟังว่า <coughs> ตัวน้ำ ก็เป็นที่มาจังซี่ล่ะ มีที่มาจังซี่ล่ะ หลักคำสอนพุทธเจ้าก็จะสอนแบบคนละอย่างเลย พุทธเจ้าบอกว่าอยู่ที่ใจการอุทิศเป็นการน้อมใจ อุทิศหมายถึงการให้ ให้ใจเป็นผู้ให้ แต่ว่าต้องรู้ว่าเจ้าของมีซะก่อน มีบุญซะก่อนนะจังอุทิศให้ ถ้าอุทิศไปแล้วก็ถือว่าสำเร็จประโยชน์ในการที่ให้ ทำบุญให้ถ้าอุทิศมันไปจบอยู่ที่อุทิศนี่แหละ ทำบุญแล้วต้องอุทิศนะ การงานของบุคคลที่ทำบุญให้แก่ผู้ตายคืออุทิศสุดท้ายคืออุทิศเนี่ยนะ ได้รับบ่ได้รับขึ้นอยู่กับหมอตายนะมันไปอยู่ไสแล้วบัดนี้ ถ้ามันไปอยู่ปรทัตตุชีวิเปรตมันก็ได้บุญมันก็ได้รับ ถามว่าได้เกิดในหันก็บ่ได้เลย แล้วเกิดเป็นงัวเป็นควายก็บ่ได้รับเลยเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบ่ได้รับ มันบ่ได้รับ ถ้าได้รับจังซั่นมันสิไหวพวกเฮานี่เห็นบ่นี่ บ่ได้เฮ็ดบุญยากเลยนี่ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่พวกเฮานี่เป็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในจำนวนหนึ่งเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายในหนึ่งเป็นหนึ่งในสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่น ที่เฮาเว้ากันอยู่ขอบุญกุศลจงนะที่ข้าพเจ้าครั้งนี้จงเป็นปัจจัยให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายหมายถึง เฮาผู้หนึ่งเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย บุคคลที่เวียนว่ายตายเกิดบ่ทันได้บรรลุโสดา เป็นปุถุชนอยู่บุคคลผู้นั้นได้ชื่อว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายในความหมายของ คำสอนพระพุทธเจ้านี้ นั่นคือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้ามันได้พวกเฮาบ่ต้องเฮ็ดบุญหยังเลย มื้อหนึ่งๆเขาสิกล่าวคำนี่หลายปานใด มื้อหนึ่งๆอะ คนที่นับถือพุทธศาสนานี่ มื้อหนึ่งมันจะเป็นแผ่อยู่จั่งซั้นแหละ แม้แต่อาตมาก็ยังต้องแผ่ นั่งภาวนาเสร็จแล้วอิหยังต่างๆ บางเทื่อไหว้พระจั่งซี้ ก็มีอหังสุขิโตโหมิ ก็ทำความสงบนิดหนึ่ง ก็แผ่ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ก็ว่าอยู่จั่งซี้ ถ้ามันได้ บ่ต้องเฮ็ดบุญนะพวกเฮา บ่มีบ่อนไว้ดอกบุญ เพราะมื้อหนึ่งๆ คนอุทิศแนวนี้หลาย แต่มันบ่ได้เด้ล่ะ ความจริงคือมันบ่ได้เนี่ย มีโยมผู้หนึ่งถาม <laughs> ยาวอีกแล้วเนาะ ยาวได้นี่ หลวงพ่อว่าซั่น เขาแผ่ส่วนกุศลมานี่ พวกฉันสิได้บ่ เอ้า ได้บ่ได้คือบ่เบิ่งใจเจ้าของน่ะ โอ้ เบิ่งจั่งใดเพิ่นว่า มันหวั่นไหวขึ้นนี่จักหน่อยบ่ <laughs> แต่ละวันละวันน่ะมันเป็นจั่งใด ความรู้สึกที่เขาอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จิตใจของเฮารู้สึกมันหวั่นไหวขึ้นมาบ่ หวั่นไหวในทางที่ดีขึ้นมาบ่ หรือจั่งใด บ่ คือเก่าว่าซั่น คือเก่าคือบ่ได้รับนะ ส่ำเก่านะ ถ้ามันได้รับนี่ก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอกพวกเฮา ฉะนั้นมันบ่ได้รับ เฮาจึงต้องทำด้วยตนเองในการทำความดีนี่ได้ ทำด้วยตนเองในภาวะความเป็นมนุษย์นี่เท่านั้น เป็นอื่นๆก็เฮ็ดบ่ได้เด้ล่ะ เป็นงัวเป็นควายหมูหมาเป็ดไก่ มันบ่มีเจตนาในการที่จะทำความดี เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก บ่ได้เฮ็ดความดี เทวดาคือกัน เทวดาที่อยู่ชั้นจาตุมยามาตุจาตปติงสานิมมานารติ เหล่านั้นก็ไปเสวย ไปรับความผลของความดีที่ตนเฮ็ดไว้ในคราวที่เป็นคนเนี่ย ไปรับผล ไปรับผล พวกไปเกิดเป็นพรหมก็รับผลจากการทำความเพียรทางใจ จิตสงบเป็นสมาธิ ไปเกิดเป็นพรหมในเบื้องต้น สมาธิเป็นสมาธิเบื้องต้นก็ไปเกิดเป็นพรหมต่ำๆนี่ ถ้าลึกลงไปก็ไปเกิดเป็นพรหมชั้นสูงๆขึ้น ซี้นะ ทำความดีหยังก็บ่ได้ ไปรับผลอย่างเดียว พรหมก็ได้ อย่าไปหวังนิยาย นิยายก็เป็นเรื่องของนิยาย กะซั้นพระพุทธเจ้าก็สอนว่า ทำความดีให้ไปเป็นเทวดา ก็พอไปฮอดเทวดาจึงไปสั่งสมใหม่ ก็บ่ได้บอกว่าให้สั่งสมในปัจจุบัน แล้วก็ท่านก็บอกว่า เพราะเฮามีความดีไปเกิดเป็นสวรรค์ ถ้าไปสวรรค์แล้ว ก็ไปเสวยความสุข ความสุขทำให้เกิดความมัวเมา รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ดีๆ ทั้งนั้นเลย ทำให้มัวเมา บัดฮอดเบิดอายุไขเขาสิเอา เบิดอายุไขสิล่วงลงมา เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์หรือตกนรกหรือไป จั่งใดอีกยังก็จังสิรู้จักว่า ลืม ม่วนหลาย อยู่ในชั้นเทวดาก็ได้จังซี่นะ เพราะมันบ่ได้จังซี่เฮาจึงต้องทำในปัจจุบันนี้ บัดนี้ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ต่างๆเนี่ย ปรัตตูชีวิเปรตมีสัตว์มีภูมิเดียวเลย ฉะนั้นจึงเสี่ยงอาจจะได้รับบ่ได้รับพ่อแม่เฮานะแต่ขอสำคัญเฮาถ้าเฮ็ดให้มันถูกต้อง แล้วก็ต้องอุทิศอย่างที่ว่านี่ใจเป็นการอุทิศบ่แม่นตัวน้ำได้ คนละอันได้ นะเข้าใจเด้อ